แคมรี่ นะครับ สองจุดห้า Hybrid นะครับ และเป็นตัวท็อปนะครับ เป็นตัวพรีเมียมครับออปชั่นต่างๆมาเต็มมาครบเลย แล้วก็เป็นรถที่เข้าศูนย์ตลอดนะครับ เลขไมล์ยังไม่เยอะครับ สภาพสีรถโดยรวมเรียบร้อย หน้าจอ Navigator มีฟังก์ชันนี้ด้วยนะครับ หลายๆคันบางทีซื้อมาแต่มันไม่ใช่ตัวท็อปมันไม่มี เป็นชุดแบตเตอรี่ไฮบริดมาแล้ว ท่านใดนะครับที่กำลังหารถ Camry นะครับใช้งานอยู่นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีรถเข้าใหม่นะครับ จะมารีวิวให้กับท่านผู้ชมนะครับ ได้ทราบกันนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาสภาพดี แล้วก็ท่านใดนะครับที่กำลังหารถ Camry นะครับใช้งานอยู่นะครับคันข้างหลังผม Camry นะครับ สองจุดห้า Hybrid นะครับและเป็นตัวท็อปนะครับเป็นตัวพรีเมียมครับออปชั่นต่างๆมาเต็มมาครบเลยนะครับ แล้วก็มูลค่าค่าตัวป้ายแดงตอนนั้นก็หนึ่งล้านแปดแสนกว่าบาทนะ แล้วก็ตอนนี้เราเอามาจำหน่ายให้ท่านผู้ชมในราคาที่ไม่แพงนะ ครับแล้วก็ได้รถสภาพดีด้วย นะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมมาพร้อมกันครับก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับคันที่อยู่ตรงหน้าเป็น Camry นะครับ สองจุดห้า HV Hybrid นะครับแล้วก็เป็นตัวพรีเมียมนะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า เป็นปี สองพันสิบสอง แล้วก็เป็นรถที่เข้าศูนย์ตลอดนะครับเลขไมล์ยังไม่เยอะนะครับเลขไมล์ยังน้อยอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลเมตรเดี๋ยวเอารายละเอียดให้ดูนะครับ ยางนะครับดูก่อนเลยนะครับเป็นค่าใช้จ่ายทั้งนั้นครับยางรถคันนี้ใส่อยู่นะครับรถเป็นยี่ห้อมิชลินนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ใครที่ได้คันนี้ไปนะครับบอกเลยนะทำประหยัดเงินไปได้ สองสาม หมื่นที่มันแพงเพราะมันเป็นยี่ห้อมิชลินไพมาซี่โฟนะครับมันเป็นเบอร์ขอบสิบเจ็ดเนี่ยนะครับเพราะยางแพงอยู่ สองหนึ่งห้า ห้า ห้า สิบเจ็ด นะครับทั้งสี่เส้นเป็นมิชลินปี ยี่สิบสอง สภาพของสีรถโดยรวมต้องบอกว่ารถเรียบร้อยดู มันเป็นไฮบริดนะครับแล้วก็รถเข้าศูนย์ตลอดนะครับจนระยะล่าสุด หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ลูกค้าเข้าไปศูนย์มาแล้วไปเช็ค เดี๋ยวเช็คอะไรบ้างรายละเอียดมีเคยมีเคลมแบตเตอรี่แล้วหรือยังเดี๋ยวเอาอธิบายให้ฟังนะครับอ่ะโดยรวมรอบคันนะครับสำหรับท่านที่อยู่ไกลนะครับดูคลิปอยู่และสนใจนะครับสภาพสีรถโดยรวมเรียบร้อยจะมีรอยถลอกบ้างนิดหน่อยตามสภาพการใช้งานคันนี้ก็มีการใส่สเกิร์ตเพิ่มมารอบคันบอกแล้วนะครับสภาพสีภายนอกโดยรวมเรียบร้อยเลยนะครับใช้ต่อได้เลยนะครับแล้วก็ยางก็สภาพดี ภาษียังไม่ขาดมิยอและส่วนของรายละเอียดของตัวรถเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันที่ผมอธิบายให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่ารถเนี่ยมันเป็นตัวท็อปตัวพรีเมียมนะครับก็คือมันจะมีพร้อมพวกหน้าจอ Navigator มาให้นะครับแล้วก็มีตรงนี้นะครับที่จะต้องดูสังเกตนะครับเป็นตัวปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับ สำหรับผู้โดยสาร นี่นะครับมีฟังก์ชันนี้ด้วยนะครับหลายๆคันบางทีซื้อมาแต่มันไม่ใช่ตัวท็อปมันไม่มี อันนี้ก็เป็นปรับพนักพิงเนี่ยเห็นไหมเบาะหลังผมมันเอนได้นี่มันเป็นออปชันพิเศษแล้วก็อันนี้สามารถสไลด์ม่านได้เลยด้านหลังอย่างนี้เรียกว่าท็อปแอร์นะครับก็สามารถ control ได้ track นี่ temp นะครับต้องเปิดข้างหน้าพอข้างหน้าเปิดแอร์แล้วที่เราไม่ชอบเราต้องการเย็นเราก็ลดเลยอุณหภูมิแอร์มันก็จะนั่นได้อย่างนี้ แล้วก็สั่งเปิดวิทยุเปิดตรงนี้เลย เร่ง volume แบบรำคาญถ้าปิด คือมันเป็นรถผู้บริหารนะนะมันก็จะมีฟังก์ชันถ้าเป็นตัวท็อปนะครับถ้าไม่ใช่ตัวท็อปมันไม่มีฟังนี้ เดี๋ยวผมเอาเอกสารให้ดูนะครับนี่ดูเลยดูสภาพของเบาะ ออปชันมันครบแบบนี้เลยรถสวยนะครับรถโครงสร้างเดิมทุกอย่างเลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจแต่ดูรถไม่เป็นนะครับอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูนะก็ยังไม่มั่นใจนะการันตีที่ไม่เคยอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยตัดต่อไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้เอาการันตีให้นะครับหากพบเจอยินดีคืนเงินให้กับท่านผู้ชมเต็มจำนวนราคาที่ท่านผู้ชมซื้อเลยนะครับ เปิดประตูมาเห็นไหมครับเบาะไฟฟ้าทั้งทั้งซ้ายและขวา เวลาที่เราจะเช็คโอเครู้อยู่แล้วมันเป็นไฟฟ้าเนี่ยเวลาที่เราจะเช็คเราก็เลื่อนไปให้สุด ว่ามีเสียงดังไหม นี่ก็เป็นปุ่มด้านหลัง แล้วก็มีระบบ เบาะนะครับอุ่นมีพัดลมนะครับอยู่ ดูฝาท้าย ดูรางน้ำฝนฝาท้ายซ้ายขวาก่อนเลยมันเดิมแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นหลุมยางอะไหล่ยางอะไหล่เครื่องมือครบ สำหรับนะครับท่านใด ที่ดูรถเป็นนะครับหรือมีคนจะดูรถให้พามาได้เลยนะครับร้านของเราเนี่ยอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า ซอยสามสิบเก้านะครับเข้าซอยมาประมาณสักสิบห้าเมตรร้านอยู่ทางด้านขวามือหาไม่ยากนะครับก่อนเข้ามาก่อนเดินทางท่านโทรสอบถามนิดนึงว่ารถเป็นยังอยู่ไหมติดจองไหมอะไรพวกนี้นะครับโทรที่ได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับศูนย์ เก้า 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 เจ็ด แปด เจ็ด เก้า หก สองนะครับหรือไม่อยากโทรอยาก add ไลน์ถามหรือขอ location ก็ add ไลน์ได้เลยตามนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง ใช่ไหมเพจนี่เพจอยู่ครบสติกเกอร์มอกต่างๆอยู่ครบรถปีสองพันสิบสองมันมีบอกอยู่ น็อตบานพับต่างๆนี่ไหมไม่มีรอยขยับ ม่านด้านข้างประตูจะเป็นระบบเกี่ยว ไฟฟ้าคุณน่าพาไปชมห้องเครื่องนะครับ อ่ะห้องเครื่องยนต์นะครับก็เปิดมาเสร็จดูเลยฝากระโปรงนะครับนี่สติกเกอร์อยู่ครบ สีตะเข็บฝากระโปรงต่างๆเป็นของเดิม original มาดูน็อตฝากระโปรงเห็นไหม รถเดิมแบบนี้นะครับดูง่ายรถเดิมๆเนี่ยสีเดียวกันหมดเห็นไหม เบ้าโช้คต่างๆว่าอย่างที่บอกการันตีให้เลยนะครับสำหรับท่านที่ดูไม่เป็นนะครับน็อตต่างๆฝากระโปรง ลองเอาคันนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจแล้วก็เทียบพิจารณาดูนะครับ คันนี้เราขายไม่แพงเราขายอยู่แค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวมาดูรายละเอียดในรถกันเดี๋ยวเราเอาประวัติที่เราเช็คให้ดูดูให้อีกทีหนึ่งถ้าไม่มั่นใจท่านก็เช็คประกบอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้การตัดสินใจของท่านไม่เกิดข้อผิดพลาด ดูผ้าหลังคา นะครับว่าเรียบร้อยนะครับแล้วก็พวงมาลัยต่างๆก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยอยู่เลยเห็นไหมไม่ช้ำรถคันนี้ไม่ใช่รถมือเดียวนะครับเป็นรถ หลายเจ้าของนะครับแต่แต่ละเจ้าของเนี่ยดูแลมาก็รถสภาพแบบนี้เลยนะครับ ที่เท้าแขน นี่เลื่อนได้ เปิดให้ดูพร้อมๆกันเลยสวิตช์ไฟอันนี้ก็ดูนะครับเรียบร้อยเวลาที่ดูน้ำท่วมไม่น้ำท่วมบางไฟนั้นก็ดูนะครับดึงที่จุดบุหรี่ดูออกมาเลย ว่าสภาพมันเป็นสนิมหมดเลยไหมบางคันมันท่วมมันเยอะบางทีตรงนี้เขาไม่ได้ดูมันก็จะเป็นสนิมนะครับแต่อันนี้ก็เนี่ยสภาพนี้ ผมสีแต้มอยู่ครบแล้วผมพาไปชมเอกสารของรถกันอ่ะนะครับเอกสารของรถนะครับก็มีอย่างนี้นะครับก็คือมันมีคู่มือการใช้งานรถนะครับแล้วก็มันก็จะมีพวก book พวกซองบัตรต่างๆนะครับของเขานะครับอยู่อย่างนี้นะครับตัวต้ามันจะไม่มี book service นะครับมันก็จะเป็นออนไลน์นะครับแล้วก็เป็นพวกเอกสารต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นพวกซีดีรถใหม่การส่งมอบไม่มีอะไรนะครับซองต่างๆก็อยู่ให้ครบนะครับแล้วก็พรบมีถึงวันที่นี่ยี่สิบเก้าเดือนหกปีหกหกก็ประวัติซ่อมนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับซื้อรถขนาดนี้มันต้องเช็คนะครับผมเช็คมาให้แล้วนะครับแล้วก็ ประวัติของมันก็อยู่ อยู่นี้แล้วนะครับมีการ service พวกพวงมาลัยพวกแบตเตอรี่พวกนี้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเราก็จะพยายามก็ตอนนี้อย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับตอนนี้ไมล์ที่ แต่ห้าหมื่น มันก็มีเคยมีการเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับตอนนั้นนะแล้วก็มันจะมีอื่นๆอีกนะครับรายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวเราค่อย มาดูกันอีกทีในวันที่จะส่งมอบหรือการที่ท่านมาดูรถก็ได้ครับผมนะครับอันนี้ก็จะเป็นเลขไมล์ที่เข้าล่าสุดคือหนึ่งห้าหนึ่งที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ก็มีไปทำพวกเกี่ยวกับพวกมอเตอร์พวงมาลัยต่างๆพวกนี้มานะครับแล้วก็จะมีประวัติตอนเข้าเช็คแสนสองอะไรพวกนี้อยู่ตามลำดับนะครับนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นประวัติของการเปลี่ยนแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับตอนเปลี่ยนตอน เก้าหมื่นเก้าพัน ตีว่าแสนหนึ่งนะครับเปลี่ยนชุดแบตเตอรี่ไฮบริดมาแล้ว เรียบร้อยจากศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่กำลังจะสนใจนี่ก็สบายใจได้ประหยัดเงินได้อีก อ่ะนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับรับเงื่อนไขได้นะเงื่อนไขคันนี้ไม่มีอะไรเลยรถ ราคาขาย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็ จะเป็นนั้นได้นะท่านใดที่รับเงื่อนไขได้นะครับก็ลอง โทรสอบถามรายละเอียดดูนะครับเผื่อถ้าท่านกำลังสนใจอยู่นะครับหรืออยาก ดูรถดูคลิปดูขอข้อมูลเพิ่มเติมก็ add ไลน์ก็ได้ครับ ที ที สามสอง เอฟ ซี ตามนี้นะครับใจร้อนอยากจะโทรก็โทรได้เลยนะครับเบอร์โทรตามนี้ ศูนย์ เก้า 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 เจ็ด แปด เจ็ด เก้า หก สอง นะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์รับชมจนจบคลิปนี้สวัสดีครับ